สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงท่าน้ำวัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ข้างหน้าที่เห็นนะครับก็คือแม่น้ำแม่กลองครับ ซึ่งไหลมาจากเขื่อนแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรี จะเป็นแม่น้ำที่กว้างมากครับ หากว่าใครมาเที่ยวที่วัดขนอนนะครับ สามารถมานั่งเล่นตรงท่าน้ำตรงนี้ได้นะครับ อยู่หลังวัด นะครับ ตรงนั้นก็เป็นศาลาริมน้ำวัดขนอน